โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบ จังหวัดเชียงใหม่ ยินดีต้อนรับ ว่าที่ร้อยตรีสมชายร่องพืช ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบ จังหวัดเชียงใหม่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุ ห้าสิบ ปี คู่สมรส นางชนนิพาร่องพืช อาชีพข้าราชการครู ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า จังหวัดแพร่ มีบุตรจำนวน สอง คน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยขอน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเวียงเทพวิทยา อำเภอสอง จังหวัดแพร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช แผนกช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส แผนกช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ สถาบันราชภัฏอุตรดิตถ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติรับราชการ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาจารย์หนึ่ง ระดับสี่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า จังหวัดแพร่ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า จังหวัดแพร่ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนฟ้าใสวิทยา จังหวัดนครปฐม วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนแพร่ปัญญานุกูล จังหวัดแพร่ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบ จังหวัดเชียงใหม่